สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครู Nichapa Jaroenruay นะคะ กับรายวิชาดนตรีไทย วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะคะ เรื่องประวัติและความเป็นมาของดนตรีไทยค่ะ ศิลปะการดนตรีของไทยและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ดนตรีไทย ยังไม่มีโบราณจารย์ท่านใดนะคะ บันทึกหลักฐานไว้อย่างชัดเจน เหมือนวิชาการสาขาอื่นๆ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของประวัติและวิวัฒนาการเนี่ยเราจึงอาศัยหลักฐานที่พอจะน่าเชื่อถือได้ อย่างเช่น จากหลักศิลาจารึก จากภาพจิตรกรรมฝาผนัง จากจดหมายเหตุของชาวต่างประเทศ วรรณคดีสมัยต่างๆ เป็นต้น ด้วยลักษณะของเครื่องดนตรีไทย วงดนตรีไทย วิธีการเล่น วิธีการบรรเลง จึงวิวัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้สะดวกต่อการศึกษาและเปรียบเทียบ เราจึงสรุปวิวัฒนาการของดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยในแต่ละยุคสมัยไว้ดังนี้ค่ะ ยุคก่อนสมัยสุโขทัย เครื่องดนตรีสำคัญในยุคก่อนสมัยสุโขทัย คือกลองสำริด หรือที่เรียกว่า กลองมโหระทึก สันนิษฐานว่าแพร่มาจากดินแดนทางภาคเหนือของเวียดนาม ในยุคที่เรียกว่า วัฒนธรรมดองชอน กลองมโหระทึก มีลักษณะรูปร่างคล้ายทรงกระบอก ส่วนหน้ากลองและฐานกลอง ผายออก แต่เดิมหน้ากลองตกแต่งด้วยสัญลักษณ์รูปเปลวเพลิง ต่อมาจึงแปลเปลี่ยนเป็นรูปสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ชิดกับสวรรค์มากขึ้น คือดวงอาทิตย์ ส่วนขอบของหน้ากลองประดับตกแต่งด้วยรูปกบ เพราะถือว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กลองกบ สมัยทวารวดี ปรากฏหลักฐานภาพปูนปั้น ประดับฐานพระเจดีย์ที่เมืองโบราณคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นภาพนักดนตรีหญิงห้าคน แต่งกายโดยห่มสบายไม่สวมเสื้อ เกล้าผมมวยทรงสูง นักดนตรีหญิงสี่คนมีเครื่องดนตรีประจำตัว ได้แก่ พิณห้าสาย ซึ่งปัจจุบันพิณมีสองถึงสี่สายเท่านั้น พิณน้ำเต้า กรับ และฉิ่ง ส่วนอีกหนึ่งคนสันนิษฐานว่าเป็นนักร้อง สมัยสุโขทัย ดนตรีในสมัยสุโขทัยมีลักษณะเป็นการขับลำนำและร้องเล่น มีแนวทำนองสั้น มีการผสมวงดนตรีแบบต่างๆดังนี้ หนึ่ง วงบรรเลงพิณ หรือพิณน้ำเต้า มีผู้บรรเลงหนึ่งคน สอง วงขับไม้ มีบทบาทในงานพระราชพิธีสมโภชของพระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูง สาม วงเครื่องประโคมในพระราชพิธี เป็นการผสมวงอย่างพิเศษ เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่องค์ประธานในพิธี โดยมีการประโคมแตรและกลองมโหระทึก สี่ วงปี่พาทย์เครื่องห้า จำแนกเป็นสองชนิด คือชนิดเบาและชนิดหนัก ชนิดเบาคือวงปี่พาทย์ชาตรี ใช้สำหรับเล่นประกอบการแสดงละครชาตรี ซึ่งเป็นละครพื้นเมือง ได้แก่ มโนรา หนังตะลุง ปี่พาทย์เครื่องห้า หรือปี่พาทย์ชนิดหนัก ประกอบด้วย ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด และฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงโขน สมัยอยุธยา การผสมวงดนตรีในสมัยอยุธยาพอสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบด้วย เครื่องดนตรีเหมือนในสมัยสุโขทัย แต่เพิ่มระนาดเอกเข้ามา สอง วงมโหรีเครื่องสี่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานไว้ว่า วงดนตรีมโหรียุคแรกเริ่ม ประกอบด้วยนักดนตรีสี่คน มีคนขับลำนำ และตีกรับพวงให้จังหวะหนึ่งคน คนสีซอสามสายหนึ่งคน คนดีดกระจับปี่หนึ่งคน และคนตีโทนให้จังหวะอีกหนึ่งคน เรียกชื่อวงตามจำนวนคน ว่า มโหรีเครื่องสี่ สาม วงมโหรีเครื่องหก พัฒนามาจากวงมโหรีเครื่องสี่ โดยเพิ่มขลุ่ยกับรำมนา วงมโหรีเครื่องหกจึงประกอบด้วย ซอสามสาย กระจับปี่ ขลุ่ย โทน รำมนา และฉิ่ง สมัยธนบุรีบ้านเมืองอยู่ในระยะฟื้นฟูหลังสงครามจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง วงปี่พาทย์แต่เดิมมีกลองทัดเพียงลูกเดียวได้เพิ่มให้มีกลองทัดสองลูก รัชกาลที่สองเกิดวงปี่พาทย์เสภามีเครื่องดนตรีเกิดขึ้นใหม่คือกลองสองหน้า รัชกาลที่สามได้เพิ่มระนาดทุ้มเพื่อคู่กับระนาดเอก ของวงเล็กคู่กับของวงใหญ่ ปี่นอกคู่กับปี่ในเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่ รัชกาลที่สี่เพิ่มระนาดเอกเหล็ก ระนาดทุ้มเหล็ก ฉาบใหญ่ในวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่และมีการประสมวงมโหรีเครื่องใหญ่ วงกลองแขกและวงเครื่องสายปี่ชวา รัชกาลที่ห้า เกิดวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ริเริ่ม รัชกาลที่หก มีวงปี่พาทย์มอญวงอังกะลุงโดยหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง และเกิดวงเครื่องสายผสมขึ้น รัชกาลที่เจ็ด ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงไทยอันไพเราะสามบทเพลง คือเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง เพลงเขมรละอองค์เถาเพลงราตรีประดับดาวเถาซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง รัชกาลที่แปด ดนตรีไทยไม่มีการปรับปรุงใดๆ และในรัชกาลที่เก้าดนตรีไทยได้พัฒนารูปแบบการบรรเลงขึ้นอย่างหลากหลายมีการริเริ่มจัดผสมวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่ มีนักดนตรีกว่าสองร้อยคนเรียกว่าวงมหาดุริยางค์